ฝันเห็นหงส์ การเสี่ยงโชคจงแสวงโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไป สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวังดังคิด เหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็น มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ ความรัก ความรักไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดไว้ มักจะได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำ อยากได้บุตรหลานต้องขยันมีเพศสัมพันธ์ให้บ่อยครั้ง จึงจะสมหวัง มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคนที่คุณสงสัยนั่นแหละ ดวงการเงินการงาน จะมีโชคทางการเงินหรือมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าประมาท มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำงานที่ไม่จำเจ หรือได้รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น ใช้ความสามารถมากขึ้น การงานตกที่นั่งลำบาก ต้องคอยรับผิดชอบเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อ เลขนำโชค ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สาม สอง สอง ห้า เจ็ด สาม สาม ห้า
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ